ทีนี้สมมติว่าในขณะลำเลียงอยู่ ปรากฏว่าน้ำมันมันหมด
ครับ
พอน้ำมันหมดแล้วเครื่องดับเนาะ ในสภาวะนี้ข้าวค้างอยู่เต็มท่อเลย
ครับ
พ่อคิดว่ามันจะสตาร์ทติดง่ายไหม ในความรู้สึกของเรา
น่าจะฝืดนะ
น่าจะฝืดน่าจะฝืด
ครับ ครับ
นั่นคือเหตุผลของระบบธรรมดาทั่วไป พวกระบบของสายพานโดยตรงเวลาเราสตาร์ทปุ๊บเนี่ยไอตัวเพลาตามเนี่ยมันหมุนตามทันที แบบนั้นมันจะฝืด แต่ระบบนี้ไม่ครับระบบนี้ไม่นะครับ ตัวระบบนี้นะครับ เมื่อเครื่องยนต์ดับนะครับ พ่อมาจับดูสายพานนะครับ มาจับดูสายพาน สายพานหย่อนไหมพ่อลองหมุนตัวนี้ครับหมุนได้ไหมระวังไอเสีย จับหมุนเลยครับ
อ๋อได้เลย
หมุนได้ นั่นหมายความว่าเมื่อเครื่องยนต์ดับขณะลำเลียงข้าวค้างอยู่เต็มท่อ เราแค่เติมน้ำมัน จากนั้นสตาร์ทเครื่องเบาๆ เหมือนเครื่องตัวเปล่า
ครับ
ครับ นี่คือที่ผมพัฒนามาจากระบบ manual ที่มีข้อพิเศษที่ระบบ manual ไม่สามารถทำได้นะครับ ก็คือจุดนี้แหละไฮไลท์เลยครับ แล้วก็ในช่วงที่ว่าเราเหนื่อยเราอยากจะหยุดเราแค่ผ่อนคันเร่ง
ครับ
จากนั้นไอตัวเพลาลำเลียงมันก็จะหยุดเราก็ไปพักกินน้ำกินน้ำเก๊กฮวยอะไรประมาณเก๊กเหนื่อยก่อน <laughs> แล้วก็อยากทำงานปุ๊บเราแค่มาเร่งเครื่องครับนี่คือข้อดีของมันแล้วก็ในส่วนของการลำเลียงครับเราสามารถลำเลียงได้ต่อเนื่องก็คือโหมกระหน่ำข้าวเข้าแบบหนักๆได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นระบบคล้องสายพานโดยตรงพวกนี้มันไม่มีพวกชุดกลไกขับสายพานเนาะ
ครับ
สายพานจะคล้องอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราโกยหนักเข้าเกิดอะไรขึ้นครับ เครื่องมันจะดับ เพราะว่ามันเกิดความแน่นเนาะทีนี้ไอชุดกลไกของเจ้าตัวเครื่องนี้มันจะมีกลไกกาวนา ก็คือถ้าเครื่องยนต์อยู่ในรอบต่ำเสร็จปุ๊บมันจะมีกลไกผลักคันเร่งก็คือฉีดน้ำมันเข้าไปเยอะๆเพื่อที่จะป้องกันการดับ ทีนี้ในขณะลำเลียงมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะไม่สามารถทำได้ต่อเนื่อง เมื่อเราโกยข้าวเข้าหนักๆไปเนี่ยเครื่องมันจะดับ เครื่องมันก็จะเร่ง มันเปลืองน้ำมัน แล้วก็ในส่วนของการสึกหรอของเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะไวกว่าระบบที่เราเร่งค้างประมาณนี้สมมติว่าเราเติมน้ำมันเข้าไปครับผม จากนั้นเราเปิดเครื่องสตาร์ทใหม่เดี๋ยวพ่อเร่งนะเดี๋ยวผมไปเขี่ยข้าวครับ